บรรยากาศวันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี Tukta production channel นะคะ ตอนนี้ตอนนี้ก็
ไม่ต้องหลบครับไปเลยครับตามสบาย
ตอนนี้ก็
ตามสบายครับ
ก็กำลังปูกระเบื้องอยู่นะคะ
ป้อนจะติ๊กอะไรล่ะ บนครับขอรูปนึงนี่ครับ
เอฟ ซี มาขอถ่ายรูป เอฟ ซี มาขอถ่ายรูป
ไอ้นุ้งไปไหนแล้วหายไปไหนแล้วค้อนค้อนพลาสติกอ่ะค้อนพลาสติกหามาหน่อยลูกมา
เดี๋ยวผมไปหา
ขออนุญาตบุคคลในภาพทุกท่านบันทึกภาพและเผยแพร่ภาพ
เอายังก่อนพอดี
นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่เหลวเลย โอ้ย มากเลยแล้ว
ตอนนี้ก็มาดูบรรยากาศป้า แตน ขาย เสื้อผ้ากันนะคะ ขายดิบขายดีมากเลยค่ะหยิบไม่ทันเลยค่ะ
แล้วทีนี้ได้แล้วว่ามันออกมาถ่ายรูปมันนึงก็เลยไม่ได้ถืออะไรมา
ขายดีป่ะครับ
ขายดี
ไม่ได้ขายดีขายเสื้อ
ยืม
ขายเสื้อขายเสื้อ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้เพราะว่านะ
ขอบคุณมากค่ะ
นครพนม
บรรยากาศในการขายเสื้อผ้าป้าแตนขายดิบขายดีมากค่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี เหมาไปหมดแล้วค่ะ
ยอดอะไรเลย
เจ็ดสิบแปดสิบเจ็ด
โอ้
แปดสิบเจ็ดแปดสิบเจ็ดงวดนี้นะครับ งวดนี้นะ
แปดสิบเอ็ด
เยอรมนี บ่ได้เอาไอ้หิมะมาฝากผมเนี่ยเนาะ
เอายังก่อน
หิมะหิมะ เออ นี่นักข่าวมาซื้อแล้วหนึ่งตัวน่ารักมากเลย
ขอถ่ายกับขอถ่ายรูปกับนักข่าวไปเรียนหน่อย
นี่
สีชมพู ขอบคุณค่ะ
ครับ
จะไป นครพนมค่ะ
ครับ พระธาตุพนม โชคดีมีความสุขครับ
เจ๊แก้ว
ไม่รู้ไม่ได้ดูอะไรเลย
ตอนนี้นักข่าว ซื้อ เสื้อกัน
ไม่เป็นไรกล้องจับเดี๋ยวว่าหนูได้เลย
เยอะจังเลย
งั้นเดี๋ยวหนู
ขายอย่างเดียวเลย
โยโย
สแกน สแกน
ถ่ายรูปเลย
ให้สแกนไม่มี
เดี๋ยวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ที่นี้
สั่งเสื้อครับพร้อมก่อนก่อนหอมน้ำมนต์
ขนาดนักข่าวก็ยังมาอุดหนุนนะครับสุดยอดเลย
ผ้ามัดย้อมค่ะผ้ามัดย้อมนะคะผ้ามัดย้อมค่ะ นี่นะคะ ผ้ามัดย้อมนะคะ
ลงเฟซด้วยนะ
ขายดีขายดีมากเลยค่ะดูซิหมดแล้ว ใหญ่ มีหลายราคาหลายราคา
ราคาตามไซส์ค่ะก็ตามไซส์แล้วก็ตาม
อันนี้คือเนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เราเป็นผ้ามัดย้อมเป็นผ้ามัดย้อม
ระวังนะเลขบัญชีอย่าให้ใครนะ
เนี่ยค่ะ
ใส่เล่นสงกรานต์ครับสวยครับ
ค่ะเนี่ย
ช่อง
แล้วถ้าเป็น
ช่องเอครับช่องเอนักข่าวช่องเอครับ
ผ้าธรรมดาเนี่ยค่ะ ราคานี้ค่ะ ไอ ดี ไลน์
ทำป้ายมาติดราคา นี่ครับมีราคาอยู่ครับ
เนี่ยค่ะ ไอ ดี ไลน์ค่ะ ไอ ดี ไลน์เด้อเนี่ย
เอาแล้วป้าผมเริ่มสับสนแล้ว
ดูข้างในก่อนนะคะ
ให้ป้าไปข้างในนะคะแอนอยู่ข้างนอกนะคะ
อ้าวทางนี้ก็วุ่นวายทางนี้ก็วุ่นวายเอาปูปูสมปูนเองเลยตอนนี้นะ
อ่ามาดูปูผสมปูนค่ะโอ้ปูมันนี้ผสมปูนนะคะ นี่
มาให้ไวเลยเนี่ย กำลังดีดเลย กำลังดีดเลย เอาพัก ง่าย ฝึกไว้ก่อน
สีเขียวสีแดง
โอ้โอ้
ปูปูผสมปูนเอง
ช่างปูนในตำนานมาเองครับ
ช่างปูนใส่สู
ช่างปูนในตำนานตำนานมาแล้วครับ หนูเอากล้วยมาให้พี่หนุ่นแขวนอยู่นู่น ซื้อกล้วยมาจากบ้านคุณยาย
สื่อข่าวช่องดัง พบป้าแตน โอ้ทำแบบเซียนเลย มืออาชีพเลยนะ
ช่างปูนในตำนานมาเอง
ใครจะติดต่อปู่ไป
ใครทำบ้านบอกนะ
รับไหม นั่นทำให้ฟรีใช่ไหม ทำให้ฟรีนะครับ แต่มีข้อแม้ว่า คนที่จ้างต้องสวย ต้องถอยครับ
จริงครับคุณจิมมี่
ใช่จริงๆต้องสวยถามปู่ดิ
ต้องสวยจริงใช่ไหม
ถ้าปู่กำลังซัดหนักๆนี่ถ้ามีสวยเข้ามานี่ อ่อนเลย ปู่แพ้ความสวย อ๋อร้อยเก้าเก้า ใส่สูตรผสมปูนแบบเท่
ขอบคุณนะคะ <laughs>
มีที่เดียวในโลก
ชมชม
สั่งเสื้อทางไลน์ได้เลยค่ะ ลุงไปไหนแล้ว ลุงเข้าบ้านน่าจะไปเซ็นแล้วครับ
ชมปู่มหามุนีนะคะ ตักปูนนะคะ ผสมปูน ใส่สูตรอย่างเท่เลยนะคะ
ดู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 คนไร้ขายนะครับ
ไปตักปูน
ดู เก้าอี้ครับ
โอเค
เพราะว่าไม่มีเสื้อ ต้อง ต้องเหยียบเก้าอี้
โน่นนะคะ ช่างพง ช่างเดีย
หมดแล้วค่ะ หมดแล้ว
ปูกางเกง ผมเคยมอง ปูปูได้ใจผมไปเต็มเต็มเลยอ่า ยอดครับสุดยอด
เข้ามากันเลยครับโอ้ย
อ้าวอย่าเข้ามานะครับโอ้ยอย่าเข้าไปนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ตุ๊กตาสาวสุพรรณชาแนล
เขตนั้นเป็นเขต เขตทำงานนะครับ
นะคะ
มีคน ผสมปูนอยู่
เสร็จแล้วเหรอครับ ไม่ทันเขาไลฟ์สดไปหมดแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ตายเลย
สวัสดีค่ะ
เขาไลฟ์สดไปหมดแล้ว